อ่านี่ลุงกำลัง กระโดดน้ำแล้วนะคะทุกคน
ขอติดขอติด
ลุงมาแล้วอ้าวพ่อเฟืองเอาเลยเหรอ สู้ไหวบ่ล่ะพ่อเฟือง
One two
โอ้ยโอ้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 
three
ตูม ดูลุงเด้อพี่น้อง อ่ะลุงขึ้นมานะลุงลุงลุงหนึ่งสอง เอาลุงนะคะนี่ลุงนะคะ ลุงลุงเฮ็ดยังไง
ลอยน้ำ
ลุง หนึ่งสอง หนึ่งสองอ้าวลุง
จับภาพดีๆนะครับ
ลุงลุงลุง
เอาแล้วตอนนี้
ลุง เอาเอา
ตั้งท่าแล้ว
เอาลุงขึ้นและเด้อพี่น้องลุงขึ้นและเด้อ ลุงขึ้นแล้วลุงขึ้นแล้วโอ้โอ้โอ้ ลงลงแล้ว โอ้ลุงเอ้า ตามโอ้โห
บอก
สุดยอดสายบุญ
หลังลงโอ้ย
หลังลงกันแล้วเต็มๆเลย
เอ้ย
เพลงไหน
รอบเดียว
เออ
มวนบ่
หลังลงเลยหลังลงมันรอบสองเลี้ยมเลยตับเลย
เมาเท่าลง
โอ้ย หลังลง
ลุงขึ้นไม่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ทำนอน
ไม่จมครับไม่จมครับไม่มีทางจมครับ
ลุงขึ้นไม่ได้แล้วนะทุกคน
ไม่มีทางจมครับ
ตีลังกาลงลุง
ที่แรกก้นก้นโอเคอยู่
เป็นไงขึ้นง่ายบ่ ต้องทำเชือกผูกใส่นี่ไว้ด้วยละมั้ง เอาชิดเอาจากรอบนี้ล่ะลูก
โอ้ยได้เกือบ
เอาวัดแม่ว่าจะขึ้น
ยังพอเป็นนาทีอยู่
เอาพ่อละบ่นี่
พอแล้ว
โอ้ยได้สองนาทีหนึ่งลุง
โอ้ยหลังแอกเลย หลังไผ่มันแอกเลย
ลุงได้สองนาที
เอาเจ้าก็เพิ่งมาเขาเล่นกันเบื่อแล้ว
กินข้าวอยู่
เอาถ้วยมาหน่อย บอเอาไปไว้บ้าน เออมันก็ได้ไป
อาวิออสไป
ฮะ
ไป วิออสล่ะ
กินไม่ได้หรอก
โอ้ยปีนลงเมื่อกี้นี่แอกอีกท้อง
อ่ะปีนปีนเอาเอาใส่บุญนั่นตัวนี้เอาใส่บุญใส่บุญ เอาปูมโอ้โห ว่าท่านเด้อพี่น้องเสียงดังตามเลย หลังลงเด้อ หลังลง อุ้ย
ตกดังเป๊ะโหลด
นี่พริกสุก
กดลงบอลอ่ะ
พริกสุกเต็มอยู่พ่อพื้นเขามาเก็บเอาพริกไปล่ะ พริกสุกเต็มอยู่นะ
ว่าละเตะขาดเมื่อกี้
อ๋อเลิกกันแล้วเหรอ
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ทำนาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เลิกเล่นน้ำกันแล้ว นี่แต่ละคนก็เตรียมตัวจะเดินทางกลับแล้วนะคะ แต่ละคนก็เตรียมตัวกันแล้ว ลุงก็ไปแล้ว ลุงก็จะเข้าบ้าน ลุงก็ไปกกอกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ กลับเลย เดี๋ยวก็จะล็อก
ลุงก็กลับกกอก
เดี๋ยวก็จะล็อก
เดี๋ยวเขาจะล็อกได้กลับไปได้ใช่ไหม
ตาม อืม เราดูปฏิบัติตามก่อน ไม่ได้
แม่ผู้ใหญ่อยู่ไกลแต่แม่ผู้ใหญ่เรามาสคริปต์หน่อย แม่ผู้ใหญ่จ๋าคนสวยมา เฮ็ดยังไง เอาน้ำอะไรไปอ่ะ น้ำอะไรแม่ผู้ใหญ่ เพิ่นได้น้ำเมี่ยง โอ้โอ้ยเพิ่นเสียบานหัวอาหารป่าผัดว่า บอกว่าสิบานหัวอาหารป่าก่อนผัดว่า
จะโปแล้วนะ
ฮะ
จะโปแล้วนะ
ฮะ โอเคโฟก็โฟไปทางนั้น <laughs> จะโฟแล้วนะเราว่าท่านที่ท่านบอกก่อน มีการบอกก่อนด้วย โอเค กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าวลืม
อ่าหยุด เอาไปหา ถือไข่แน่ข่อยสิเขากล้องน้อยๆเอาไปใส่นั่น
ล้างขา
แล้วแล้วตกลงไปแล้วมันจะได้คุ้มไหมนั่น
โอ้ยน้ำเหม็นนั่นน่ะ
อ้าวเหรอ อ๋อ น้ำควาย
ปักควาย
<laughs> ลืม ลืมไป <laughs> อ๋อ ต้องย้ายไปทุ่งนา
นู่นไปไปไปฝั่งนู้นอีกนู่นนู่นนู่นได้ไปตรงหลังสายบุญน่ะ กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย